โอ้ ใครมันเล็งอยู่ข้างวะ จะไปไหนมึงจะไปไหนโอ๊ย นี่นี่นี่เจอขาละ เปลี่ยนมุม เอาเคลียร์เฉยเอาขายเลยเอา ดูทำเอาละ เฮ้อ สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้เนี่ยมาอยู่กับการเดิน quest เซฟเก้าช่องของคิดกันต่อนะเดี๋ยวมาอัปเดต quest ของคิดกันบ้างนะว่าถึงไหนกันแล้วนะตอนนี้เนี่ยคิดอยู่ที่ phase ที่สามแล้วนะแล้วก็ทำไปทั้งหมด สี่สิบเจ็ดทับหกสิบ quest แล้วนั่นเองนะในคลิปนี้ก็จะเป็นระหว่างทางที่ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะว่า quest ระหว่างช่วงนี้กับถึงช่วงนี้เนี่ยคิดไปเจออะไรมาบ้างนั่นเองนะครับส่วนปืนที่คิดหยิบมาเล่นในวันนี้นะครับก็ไม่ได้เจาะจงเป็นปืนใดปืนหนึ่งเหมือนเดิมนะถ้าเพื่อนๆอยากได้เซตแต่งเอาไปแต่งเล่นตามเนี่ยโพสต์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมครับส่วนเซตที่คิดใช้เนี่ยก็เป็นเซตสี่เปิดกล่องเหมือนเดิมนะเพื่อนๆส่วน map ที่จะไปเล่นในวันนี้เนี่ยมีหลาย map เลยครับมีทั้ง map คลังแสงช่องขาวแล้วก็ map ฟาร์มเลยครับเออแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคิดมา live stream ทุกวันแล้วนะเพื่อนๆแต่คิดเนี่ยจะมาไลฟ์ช่วงเช้านะใครที่ชอบตื่นเช้าเนี่ยก็อย่าลืมแวะมาทักทายคิดในไลฟ์กันนะส่วนถ้าเพื่อนๆอยากดูไลฟ์ย้อนหลังเนี่ยก็สามารถสมัคร member เพื่อเป็นสมาชิกสหายหนูท่อสำหรับช่องคิดได้นะจะสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังแล้วก็มีคลิป raid พิเศษสำหรับ member อีกด้วยนะเพื่อนๆเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะโอเคขายของกันพอแล้วครับก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาใน raid เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมเนื้อหาใน raid กันได้เลยครับ Richmanshop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และเหล่ากองทัพ player สุดฮอตที่จะรอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกับกิจกรรมลับอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกันที่บูธ Richmanshop
ตอนนี้ก็
มาอยู่กันใน raid แรกครับ
แอร์
ใน raid แรกนี้เนี่ยคิดมากับปืนสไนเปอร์
ตอนนี้กลายเป็นว่าแทบจะแบบ
เอส เจ มากับกระสุนห้าครับ
การันตีไม่เจอ thermal เลยอะน้อยมากที่จะเจอ
คิดเนี่ยอยากลองเอา sniper มาส่องหาคนที่หอ snipe ที่ด้านหลังนี้หน่อยครับ และสำหรับชาว Arena Breakout Infinite นะครับอย่าลืมนำโค้ด chakkyb เพื่อไปแลกรับของรางวัลกันด้วยนะใครที่เคยใส่ของซีซั่นสองมาแล้วเนี่ยซีซั่นนี้เอาไปใส่เพื่อรับรางวัลอีกได้เลยครับของรางวัลเพื่อนๆจะมีสิทธิ์ลุ้นรับ
ไม่ได้เจอหลักหลายเดือนแล้ว thermal อ่ะแล้วก็ เจอล่าสุดก็ไอ้แบบไอ้คลิป ตกถังนั่นแหละ ที่คิดเจอนะ
skin Vector สี่สิบห้า กับเซฟสี่ช่องไปใช้กันแบบฟรีๆเลยครับลิงก์เว็บใส่โค้ดรับของรางวัลเนี่ยอยู่ที่ใต้ description แล้วครับแล้วใน
คนนะสกา
raid แรกเนี่ยฝนดันตกซะด้วยนะเพื่อนๆคิดก็เลยกะว่าจะอยู่ในหอ snipe นี้เนี่ยยาวๆกันไปเลยครับ จะมีผู้โชคดีไหมนะในวันนี้นะครับ ก็เอาไปหนึ่งก่อน ปืนกูลั่นปั้ง มันสับสองฝั่งเลยอะ น่าจะสองตี้ตีกันข้างในสองตี้เกิดใกล้ สองตี้สองตี้ฝั่งนี้เกิดใกล้ สับสองฝั่งตีข้างใน เหลือคิตตี้หนึ่งแล้วก็ ไอพี่ชายที่เกิดตรงนี้ตี้หนึ่ง คิดว่าน่าจะมีอีกตี้หนึ่งเพราะว่าสามคนนี้น่าจะเป็นตี้เศษรวมคิดอะนะครับ ไม่รู้พูดไปเรื่อยไม่ต้องไปฟังคิดหรอก
คิดเนี่ยอยู่บนหอสไนสักพักหนึ่งนะก็จำได้ว่าคิดเนี่ยมีกุญแจตรงประตูน้ำนี่เหลืออยู่ครับก็เลยลงมาขายสักหน่อยครับ
เฮ้ยใช้ได้จริงเพื่อน เตเลยเตเลย เหลือหนึ่งชาร์จก็ใช้ได้ อ๋อ โอ้ ใครมันเล็งอยู่ข้างวะ จะไปไหนมึงจะไปไหนโอ๊ย ครบแล้วสบายใจละ หิวก่อน
เหมือนจะมีเพื่อนเขาอีกครับคิดก็เลยเดินถอยมาอีกจังหวะหนึ่งครับ
ยิงได้เอาไปเลย พอเราผ่าน quest แล้วสองคิว มันมาแล้วเว้ย มันชิดละ ขอฟังเสียงหน่อย <laughs> ตลกดีว่ะ อุ้ยมีโมซิดด้วย เรากำลังจะโดนรุมเหรอ ขอเปลี่ยนมุมนิดนึง นี่อยู่นี่ใกล้เลย อีบอท อะไรกับเรานักหนาเนี่ย วิธีเก้าห้าหนึ่งก็ไล่ล่าเราอยู่ ไม่นะ มาดิ ไม่กะออกอยู่แล้วดิมาดิ นี่นี่นี่เจอขาละ เปลี่ยนมุม แตกสามแล้วนะ ยังไงมีอีกไหม ทีเก้าห้าหนึ่งกับโมซินเจอละ เหลือคานเหวี่ยงครับ ไม่รักเพื่อนหน่อยเนาะ คิดว่ามันไปตู้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปตู้ มันไปกู้ตัวแรกที่คิดยิงแล้วครับไม่ใช่ตัวแรกสิไอตัวเนี้ยไอตัวตรงเซฟประตูน้ำเนี่ย โดนกู้ละคิดว่า ไม่เป็นไรคิดเอาเกียร์ตัวนี้ออกไปก็ได้ได้อยู่ ศูนย์สามศูนย์สี่นัดนึง
เป็นปืน ที เก้าห้าหนึ่ง กับปืนโมซินเก็บเสียงครับเพื่อนๆมากับเซตสี่ครับของในตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับแถมกระสุนเนี่ยยังเป็นกระสุนสามอีกนะก็มาแต่ของที่พอใช้ได้ครับ
ยังไม่ได้อีกอ๋อไปไป วาย อย่าบอกนะ โอ้โห มาช่องเดียวเลย <laughs> สลับเกม น่าจะประมาณนี้นะ ไลฟ์ในวันนี้นะครับ ก็ พอสนุกกันหอมปากหอมคอนะ เอส เจ ในวันนี้ <laughs> ตลก สองช่อง อือโอ้ โอ้ โทษนะครับ ขอโทษนะครับ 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 ขอโทษนะครับแชท ดวงใครดวงมันนะครับ ขอโทษนะครับ ไอ้ เอส เจ มันนำโชคจริงป่ะ ต้องหยิบมาเล่นบ่อยๆแล้วปืนนี้ ติ๋มอย่าทิ้งพี่ เนี่ยคัดไปแล้วดูดิ โอ้ กังสกายังเอาอะ ดูต่อดิ เอา ดูพิเศษเลยห้องเนี้ย <coughs> โอ้โหให้ยาสระผมมาซะเยอะเลย คือบอกว่าเราหัวเหม็นว่ากันเถอะ ใครอยากดูย้อนหลัง ตรึงๆก็แวะมาเด้อ สำหรับแอมเบอร์แวะมาดูได้นะครับ เอส เจ ในวันนี้ผลประกอบการก็ <laughs> ได้มัน แต่ไม่ได้กำไรนะฮะ สวย แซ่บ
มาอยู่กันใน raid ที่สองครับมากับแบบช่องเขากันบ้างนะเพื่อนๆ raid นี้คิดมากับปืน Mosin เลยครับมากับกระสุนหกนั่นเองครับ raid นี้คิดจะลองไปเป็นแพะภูเขาดูบ้างครับส่วนเมืองที่คิดจะไปเนี่ยก็คือโบสถ์กลาง map นั่นเองครับ
มาเกิดตรงนี้ปะ แปลกๆ อะไรอะ เข้าไปแล้ว หนึ่งศูนย์เก็บเสียงด้วย จุดเกิดแปลกๆว่ะตอนนี้ น่าจะ แซบนัวกันอยู่ข้างในนั่นแหละ
ก่อนขึ้นไปก็ขอแวะดูเซฟฟรีสักหน่อยครับเผื่อมีคนหิวเซฟฟรีนะเพื่อนๆ กดต่ำกว่านี้ไม่ได้นะติด ต้องมีคนหิวเซฟฟรีแหละนะเนาะ ใช่ไหม โอเค สองสี่เก็บเสียงกับไม่เก็บเสียงก็มา มาหมดนะจังหวะนี้ บอทจะไม่พูด บอท อ่าโดนสแกนละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอทคนหรือเปล่า เอ เค ธรรมดาธรรมดา เฮ้ย บึ้มปั๊ม หาเราไม่เจอหรอกจ้างให้ก็ไม่เจอ ดี อาร์ มาแล้ว ตรงนี้ได้อยู่ ยิงแล้ว ไม่สงสัยไหม
กู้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  กู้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  กู้หน่อยกู้หน่อยกู้หน่อย จ้างให้ก็ออกมาไม่เป็น นะ ว้า มันเห็นได้ไงวะ
มาอยู่กันใน raid ที่สามครับ raid นี้มาอยู่กันใน map พื้นที่ไร่หรือว่า
หรือเราไปตรงนู้นเลย
map ฟาร์มกันบ้างครับมากับปืน เอ อี เค นั่นเองนะครับ raid นี้คิดกะว่าจะมุ่งไปที่โมเตลเลยครับ
แวะดีไหม ไม่แวะดีกว่าเนาะ เอาสองเซฟดีไหมเรา เงียบมากเลยนะ เพราะเราใส่หมวกหูดับยังไงล่ะ นั่น เคลียร์เหรอ เอาเคลียร์เฉย เอาขายเลย เอา โอ้โห ดูทำ เอาล่ะ เฮ้อ บอทหัวเราะ พอปืนแพงมามันจัดให้เลยวะ เกมนี้วะ แชท
Raid นี้ห้องสองเซฟเนี่ยของแซบเฉยครับเพื่อนๆคิดก็เลยจะดักรอคนในโมเตลนี่แหละครับคิดกะว่าจะยิงศัตรูให้ได้สักคนนะเพื่อจะเอาของแดงเนี่ยไปฝากเซฟก่อนนั่นเองครับ
คิวครับพี่ จริง ผมจะไปฝากของ ไหนนอ ขอคิวนึงขอคิวนึง เข้ามาหน่อย ห่วย <laughs> เฮ้อ นี่พอแต่งเซ็ตแพงมันให้มาเลยวะ มันให้มาเลยวะแชท
คิดเนี่ยเดิน route รอในโมเตลอยู่สักพักหนึ่งเลยนะก็ไม่มีคนเข้ามาสักทีนะเพื่อนๆคิดก็เลยจะออกไปเดินทำ quest ต่อด้านนอกแล้วครับ
ช่าง แท็ก ดูดิเสียดายอ่ะถ้าตกลงมานี่หลายแสนเลยอ่ะสี่แสนห้ากับ หกแสนนะเจ็ดแสนนั่นเนี่ยดูดิ ไปแล้วเหี้ยเจอกัน <laughs> รอมานานแล้ว <laughs> ป้าบแค่นั้นแหละเออจะได้เดินแบบ หายห่วงหน่อยนะ เออ ยิงอะไรกันขนาดนั้นนะพี่ แล้วกัน เดี๋ยวค่อยเอาแล้วกันครับ ช่างมัน ใครอยากได้ไปเลย ขอทำ quest ก่อนนะ เขาเรียก pre-fire กดปาดเข้าไปเลย ที่ได้ยินเสียงวิ่งมาด้วยนะอีกหนึ่งเท้านะครับ ไหนดูดิปืนอะไรวะ แรงอยู่นะ เอฟ สองพัน drop ได้เหรอ drop ได้จริง
พี่ชายคนนี้เนี่ยมากับเซตสี่นะมากับปืน เอ เค หนึ่งร้อยสอง และในตัวเนี่ยยังมีปืน เอฟ สองพัน อีกด้วยครับพี่ก็เลยเอากระสุนใน เอ เค หนึ่งร้อยสอง นะใส่ปืน เอฟ สองพัน เอากลับบ้านแทนครับแซบของเสร็จก็เดินทางไปทำ quest กันต่อเลยครับ
พยายามจะใช้ไอ้นี่อยู่นะ ปุ่มปุ่มลัดที่เขาให้มาเติมกระสุนนะ แต่ว่ามันยังไม่ชินไงเออ พักก่อน พักเหนื่อยก่อน เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนิดหน่อย ออกที่ตรงนี้แล้วตรงนี้นะครับ เรายังมีสองตัวที่ยังไม่ได้รูทหน้าโมเตลนะที่เรายิงไว้ กับพี่ชายคนนั้นนะเขายิงทิ้งไว้ นะ
Mis orejas? Something wrong with my ears?
เดี๋ยวคิดเปิดของให้ดูตอนนั้นแล้วกันตอนออกล็อบบี้แล้วแล้วกัน
Mis orejas! Is there something wrong with them?
ห้อยพระอะไรนี่ อย่าบอกนะเซฟไม่เปิดอ่ะนั่น อืมอธิษฐานก่อนเลย เนี่ยคิดมาทำแล้วนะรอบดึง quest เนี้ยมันมีทำอีกรอบหนึ่งเว้ย เสียใจอะไรกันนักหนานะฮะ move on ได้แล้ว
บาย เออ อัลบั้ม เออไปซะเพื่อน เราก็จะไปแล้วเหมือนกัน เราไปออกที่บ้านเขียวเนาะกลางแมป จริงๆคิดยังไม่ได้รู้ศัตรูอีกสองตัวที่หน้าโมเตลนะเพื่อนๆแต่คิดเนี่ยขี้เกียจกลับไปแล้วครับตอนที่คิดมองดูตอนยิงตอนแรกเนี่ยเป็นแค่เซตสี่ครับเพื่อนๆก็เลยช่างมันละกันครับเดินทางยาวไปออก raid เลยละกันครับ raid ทั้งหมดในคลิปนี้นะคิดตัดมาจาก live stream นั่นเองนะเพื่อนๆใครที่อยากแวะไปดู live stream ย้อนหลังของคิดเนี่ยก็อย่าลืมสมัคร member มาเป็นสหายหนูท่อด้วยกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้คือขอตัวลาไปก่อนครับเล่นเกมให้สนุกนะครับสวัสดีครับจีจี้ ไอ ว้าว